สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 ตุลา58 นะครับ โจทย์กำหนดให้ a มากกว่า 1 และนิยาม ln เท่ากับ log รากที่ n ของ a ฐาน 2 กำลัง n สำหรับ n เท่ากับ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ ถ้า 1 ส่วน L1 บวก 1 ส่วน L2 บวกไปเรื่อยๆ จนถึง 1 ส่วน L10 เท่ากับ 77 แล้วค่าของ a เท่ากับเท่าใด ข้อนี้นะครับ จุดเริ่มต้นที่พี่แบงค์จะเริ่มก็คือเพียงเริ่มต้นว่าเราอยากได้ 1 ส่วน L 10 L 2 L 1 อะไรพวกนี้ก็คือเราต้องทำ1ส่วน ln อยู่แล้วถูกไหมครับ งั้นตอนนี้พี่แบงค์มาจัดรูป ln ก่อนละกัน ln ตัวนี้มันมีค่าเท่ากับ log ตัวนี้ก็คือ a ยกกำลัง1ส่วน n แล้วก็2กำลัง n แบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าเตะเลขยกกำลังลงมาข้างหน้าตัวนี้คือ1ส่วน n หารด้วย n แล้วก็ log a ฐาน 2 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ1ส่วน n กำลัง2แล้วก็ log a ฐาน 2 ถูกไหมครับ หลังจากนั้นพี่แบงค์รู้ว่าอยากจะทำเป็น 1 ส่วน การทำ1ส่วน ln ก็คือการกลับเศษส่วนถูกไหม ก็เลยกลายเป็น n กำลัง2แล้วก็ 1 ส่วน log a ฐาน 2 ซึ่งตรงนี้เรามีกฎปะครับ 1 ส่วน log a ฐาน 2 เรามีกฎว่ามันสามารถกลับฐานขึ้นมากลายเป็น log 2 ฐาน a ปะครับนะครับ เพราะฉะนั้นลองกลับไปทบทวนกฎดูนะครับ มันมีกฎข้อนี้อยู่คือ 1 ส่วนแล้วมันกลับเศษส่วนขึ้นมาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าหากว่าพี่แบงค์จัดรูปมาถึงตรงนี้ละคำถามตัวที่เขาให้มา 1 ส่วน L1 1 ส่วน L2 ไปเรื่อยๆ จนถึง L10 เนี่ยเท่ากับ 77 งั้นแปลว่าถ้าพี่แบงค์แทน 1 เข้าไป มันก็คือ1กำลัง2คูณกับ log 2 ฐาน a ถ้าแทน 2 เข้าไปก็คือ2กำลัง2คูณกับ log 2 ฐาน a บวกไปเรื่อยๆ จนถึงแทน 10 เข้ามาก็คือ 10กำลัง2คูณกับ log 2 ฐาน a มีค่าเท่ากับ 77 อยู่ ซึ่งปรากฏว่าเป็นไงครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถดึง log 2 ฐาน a ออกได้ไหมกลายเป็น1กำลัง2บวก2กำลัง2บวกไปเรื่อยๆ จนถึงบวก10กำลัง2แล้วก็คูณอยู่กับ log 2 ฐาน a เท่ากับ 77 ซึ่งพี่แบงค์บอกเลยว่าตัวนี้มันก็คือเข้าเรื่องอนุกรมซิกมากำลัง2ป่ะครับ สูตรซิกมากำลัง2สูตรว่าอะไรนะ มีค่าเท่ากับ n คูณ n บวก1คูณ 2n บวก1แล้วก็ทั้งหมดส่วน6ป่ะครับ เพราะในที่นี้ก็คือ 10 คูณ n บวก1ก็คือ 11 2n บวก1ก็คือ 21 ส่วนด้วย 6 คูณอยู่กับ log 2 ฐาน a เท่ากับ 77 ซึ่งถ้าพี่แบงค์ตัดเลขนะ เอาแม่ 2 ตัดกับตัวนี้เหลือ 5 ตัวนี้เหลือ 3 3 ตัดกับนี่เหลือ 7 เพราะฉะนั้นพี่แบงค์เห็นมี 11 กับ 7 เนี่ย มันก็ได้ 77 นี่ครับ มันก็คือ 5 คูณ 77 คูณกับล็อก 2 ฐาน a เท่ากับ 77 งั้นพี่แบงค์เอา 77 ตัด 77 เหลือ 1 ไป แล้วทำไงต่อ มันก็กลายเป็น 5 เท่ากับย้ายล็อก 2 ฐาน a ไปเป็น 1 ส่วนนะครับ ซึ่ง 1 ส่วนล็อก 2 ฐาน a เราก็ใช้กฎเดิมที่เมื่อกี้เราเพิ่งกลับมา มันก็คือกลายเป็นล็อก a ฐาน 2 มีค่าเท่ากับ 5 ดังนั้น a ผลัก 2 ขึ้นไปก็กลายเป็น 2 กำลัง 5 ซึ่งก็คือ 32 นะครับ ข้อนี้ คือจริงๆ ข้อนี้เนี่ย เรื่องของเรื่องเลยก็คือการที่เราเตะเลขยกกำลังลงมาข้างหน้า แล้วก็อีกกฎหนึ่งที่พี่แบงค์ใช้ 2 ครั้งเลยนะครับ ก็คือกฎการกลับฐานกับเศษส่วนตัวเนี้ย เรามีกฎว่า log a ฐาน b มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน log b ฐานด้วย a อย่าลืมกฎนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราใช้กฎเรื่องของซิกมา i กำลังสองด้วยช่วยกันทำนะครับ ข้อนี้ตอบ 32 ครับ